สวัสดีค่ะ วันนี้เสนอเมนูกระหล่ำปลีสองสีทอดน้ำปลา มาเตรียมทำกันเลยจ้า ตั้งกระทะมีน้ำมันเหลือจากการเจียวกระเทียม หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่กระเทียมลงผัดค่ะ จากนั้นใส่กระหล่ำปลีลงผัดค่ะ ไม่ต้องคนรอสักครู่ค่ะ จากนั้นคนให้ทั่วเลยนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลและน้ำปลาค่ะ รอสักครู่แล้วคนให้เข้ากันค่ะ จะได้กลิ่นหอมของน้ำปลาค่ะ ชิมรสตามชอบปิดเตาแล้วมาจัดทานกันค่ะ โรยกระเทียมเจียวหอมๆเลยค่ะ กลิ่นหอมสีสันน่าทานทำง่ายมากค่ะ ทำทานกันได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ